คลิปนี้หัวปานวันนี้ต้องชนะดุแบบนี้แก้เกมทำเอาตกใจทั้งประเทศนะครับ วันนี้มีทีมไทย พบฟิลิปปินส์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับ ผมพิการหูไม่ได้ยินสองห้า และผู้ไม่ชัดผมเป็นตั้งแต่เกิด ผมไม่ได้ยินเลย ผมใช้ ดูเพื่อนอ่านปากทุกคนนะครับ ผมกลัวผู้ไม่ชัด ผู้ผู้ชมหัวฟังไม่รู้เรื่อง อยากให้ผู้ชมอ่านข้อความจากภาพกีฬานะครับ ขอบคุณที่ผู้ชมกดตามกดติดตาม กดไลค์กดดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้หัวปานวันนี้ต้องชนะดุแบบนี้แก้เกมทำเอาตกใจทั้งประเทศนะครับ นักกีฬาทีมชาติไทยวอลเลย์บอลชายซีวีลีกสองพันยี่สิบสี่ นะครับ กลับมารอบนี้นิ่งมากสองเม็ดที่ผ่านมาต้องชื่นชม โค้ชบานเกาหลีนะครับ และ ชื่นชมให้น้องๆทำให้ดูว่ามันไม่ใช่ผู้ทุกคนน่าจะผ่านการฝึก มาเป็นอย่างดีมาก นิ่งมีสมาธิไม่วองแวก เสียเป็นออกคนแทนก็แทนกันได้ เหมาะดีมากๆชื่นชมตีตกหนักๆแน่นอนนะครับ เข้มแข็งทำเสียงเองน้อย ไม่มากฝีมืออาจจะไม่ต่างกัน แต่จิตใจ ที่เข้มแข็ง ทำให้ว่าน้องๆทำได้ดีมากสุดยอดเอาชนะ มาแบบ สามศูนย์ ทั้งสองเล่นเลยนะครับ ต้องชื่นชมโค้ชบาจริงๆกับเกมที่เพียงแข่งไทยชนะเวียดนาม ทักเซตหนึ่งและสอง ไทยโดนนำไปก่อนทั้งสองเซต โค้ชบาได้ขอเวลานอกการแก้เกมช่วงก่อนที่จะจะจบเซต แล้วมุ่งใจ ลูกทีมว่ายังมีโอกาสชนะได้แล้วสุดท้ายทีมไทยก็ทำได้จริงๆแชมป์ชนะสองเซต ที่เรียกได้ว่าทำเอาตกใจทั้งประเทศขอบคุณโค้ชบาจริงๆสอง เซตแรกทบานยิงขมังใจ เห็นด้วย หรือไม่ทีมชาติไทยเก่งและเข้มแข็งขึ้นเยอะมากความคิดเห็นนี้บอกเลยว่า ต้องเล่นแบบนี้นะครับ ข้างในในไทยชนะโค้ชบาต้องดุแบบนี้อยู่แล้วและแก้เกมมันเก่งมากๆนะครับ วันนี้ไทยพบฟิลิปปินส์วันที่สิบแปดเดือนแปดปีปีหกเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กำลังใจให้น้องๆนะครับ โอเค ขอบคุณที่ผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งครับเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับขอบคุณครับ